คำนวณก่อนสักครู่สักครู่
ต้นที่เจ็ดกับแปด
นะครับ ดึงสูตรออกมาผสมกันหลายสูตรนะครับสองสามสูตรนะครับกว่าจะได้ตัวเลขมานะครับสำหรับแนวทางนะ เดี๋ยวรออาจารย์
เก้า
กัดชี้ชวีบันก่อนอสวัสดีเข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายครับเป็นเลขคำนวณกัน อ้าวสวัสดีก่อน
สวัสดีครับเอฟ
อืม
ซี พี่น้องสุภสุคน มือนี้ก็มาโค้งสุดท้ายกัน
ยังยังเหลืออีกหลายวันอยู่
อ๋อ
แล้วค่อยตบท้ายเลขฝันบ่
สิตบท้ายด้วยเลขฝัน
ออกนั่ง
จะค่อยตบท้ายด้วยเลขฝัน
อืม
มือนี้ก็มาให้อีกสูตรหนึ่ง ว่ามันออก ต่ำไปหลายแล้วมันอาจจะมาออกสูง
ครับ
ก็ได้ เลขมันก็ส้นกันอยู่ที่เจ็ดกับแปด
อืม
มันก็เหลืออยู่เลขอยู่สี่ตัว
ครับ
มันนี่ส้นอยู่กับแปดเลขอยู่สี่ตัวจับคู่ก็สิ บ่หลาย ผมจะเอาเลขคู่นี่ไว้ตั้งถ่าย
ครับ
จับคู่ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ มันก็จะได้ แปดเก้า แปดศูนย์ อีกคู่หนึ่ง
เข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจ
เก้าศูนย์
อ่ะเดี๋ยวเราใจจะจับให้แล้วกันนะครับ
ก็จะมีสำนี้เนาะ
อืมเน้นเลขวิ่งไว้ก่อน
สิมีสำนี้แล้วก็
เดี๋ยวจะคัดออกมาให้นะครับ
ถ้าอันนี้มันก็สิมีอยู่เจ็ดเจ็ดแปดแปด
ครับ
เลขวิ่งก็วิ่งตัวเดิมแปด
ครับ
วิ่งแปดกับเจ็ด ก็ได้ เนาะ
อืม
แต่สูตรนี้มันเด่นมันเด่นอยู่สองตัวคือแปดเจ็ดกับแปด มันส่วนกันอยู่ที่เจ็ดกับแปด
ครับ
ก็เลขวิ่งของเราสุดก่อนมันเป็นแปดกับสาม แปดกับสาม เนาะ
อืม
สามอาจจะไปหลัง แต่ตัวนี้อาจจะมาบนก็ได้ แปดอาจจะมาบน บนหรือสิวิ่งไปที่แปดกับเจ็ดเลยก็ได้บน ก็จับคู่แล้วก็จะมีอยู่นำนี่ บนก็จะมีอยู่สามนี้ ส่วนมาก เก้าแปดแปดเก้า
มันจะออกเป็นสไตล์ไหนลุงใจงวดนี้สำหรับงวดนี้
งวดนี้
เลขจะอยู่สูงอยู่ต่ำ
สูง สูง
หรอ
แปดเก้าเก้าแปด แปดเก้าแปดเก้าเก้าแปดดีกว่า
เลขจะออกสูงหน่อยเนาะ ครับ
ตัวนี้กั้นไว้เลย
รวมกับสูตรเจ็ดตัวตาด้วยเนาะ
นี่เป็นสูตรเจ็ดตัว นี่ มักก็มักแปดนี่มักลักหน่วยคู่ขี้นี่มันคู่ขี้นี่มัน มันคือคู่คือสิเป็นหลักหน่วย
ครับ
แต่ขี้อาจจะมาเป็นเป็นหลักสิบ
อ่า
มันตัวมักนะ
ครับ
มักก็คือมักแปดกับเจ็ด เจ็ดนี่อาจจะมาเป็นหลักสิบก็ได้ แปดนี่อาจจะมาเป็นหลักหน่วย กับศูนย์นี่
อืม
สามหนึ่ง แล้วก็สามสี่สี่สามนี่นะ หนึ่งสามเจ็ดอ่ะสามสาม ที่มีที่เจ็ดกับแปดนี่นะมันจะมาอยู่นี่ อีกตัวหนึ่ง สามเจ็ดสามหนึ่งสามเจ็ด สามสี่โอ้สี่เจ็ดสามหนึ่ง แล้วก็สี่ สี่หนึ่งมันออกแล้วเนาะ สี่เจ็ดอะไร สามเจ็ด เอาเหล็กวิ่งมาหนึ่งก่อนมั้ง เจ็ดสามแปด สี่แปด สี่เจ็ด สามหนึ่งสี่เจ็ด อีกตัวหนึ่งกันไว้
ขอบคุณครับรับชมกันสดๆวันนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับสำหรับเลขวิ่งของลุงใจนะครับเด่น
อืม
ล่างรู้สึกว่าจะมีสี่กับสามนะครับ ติดสางทั้งบนล่างไทยหรือลาวเนาะเพื่อนว่า อันนี้รัฐบาลขนมไทยนะครับ
ไทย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 
ไทยนะครับพี่รัตดาครับ
ไทยไทยครับไทยครับ
ไทยนะครับ
นี่จะไปเหรียญเล่าก็เลยเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะครับแปดเก้าแปดศูนย์
คือเด่นนี่เลขจะอยู่สูงหน่อยมีเจ็ดมีแปดมีเก้า
อืม มีสูงนั่นนั่นเลย
อ่าเลขจะอยู่สูงหน่อย
สูงสูง
ใช่ครับ
สูงวันนี้สูงเพราะมันออกที่เลขต่ำๆมาหลายแล้ว
อืม ถ้าเป็นเฮโลก็น่าจะสูง
สูง
นะครับตามนี้
อืม เด่นอยู่สองตัวเจ็ดกับแปด
ครับ
แล้วก็เลยจับเอาเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะจับใส่กันนี่เราไปในซีโต้นี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็แปดเก้าแปดศูนย์นะ
ครับ ส่วนล่าง
นี่นี่ ส่วนล่างนะครับมันก็มาไปที่สามกับสามหนึ่งหนึ่งสามที่ผมให้มาก่อนนั่นแหละ
ครับ
นะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นสามห้า
อืม
แล้วก็ให้เอาสี่นะครับคือผมมัก สามกับสี่นี่แหละก็ดึงมาลงมาคือให้ตัวเดียวรักสี่คือสี่เจ็ด สี่เจ็ดตัวเดียวเลยบางที่อาจเจ็ดอาจจะมาผมส้นอยู่ข้างบนเนาะ
ครับ
อาจจะเป็นอย่างสี่ก็ได้เนาะ
เจ็ดแปดเก้าเลยบ่ เจ็ด ศูนย์เก้า โอ้ให้สองคู่แค่นี้ เอา
แล้วมันจะออกเรื่องสี่อย่างมั้ง
อ่าท่านผู้ชมสแคปหน้าจอครับเอาเขียนชื่อเนี่ยครับลายเส้นทางงานนะครับพญใจนะครับ
นี่สวยจะได้อันเจ็ดแปดเก้า
ใครที่ อยากจะ ช่วยเหลือลุงใจค่ากาแฟกาแฟนะครับ
อืมเอาจะทวงหนาทองก็พอแล้วล่ะ
ก็ มาได้ เออนะ น้ำใจแล้วกันนะครับ
กินเนาะ
ครับ
แต่ละมือแต่ละเว้นนะครับ
ครับ
ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ที่จับให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้ามักก็จัดกันบ่มักก็ผ่านนะครับบ่มันเป็นแนวทางนะครับ
ครับ
เป็นแนวทางใน การคำนวณนะครับ นั่นก็สิมีอยู่เจ็ดแปดนะครับเก้าแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะครับมีอยู่สามคู่ต้นเน้นมันนะครับ
อืม
ข้างบน
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวกั้นไว้เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์นะครับ
ครับ
ส่วนสามตัวนี่นะครับ ผมมาจับให้ก็มีเจ็ดแปดเก้า
อืมตัวนี้คักแถวนอกงวดนี้เจ็ดแปดเก้ากับเจ็ดศูนย์เก้างามแห้งตัวกันเนาะท่านผู้ชม
กับเจ็ดศูนย์เก้า นี่งามแห้งเลย เออตัว ผมกันไว้สามตัว
เออเอาเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยครับเด้อ